Of course, Rosalia. Text me, okay? <laughs>
เสียงอ่อนเสียงหวานเสียงแบบนี้ที่คุ้นเคยนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับก็น้องมาลงว่าน้องจะมาไลฟ์ดีไหมนะครับแล้วแป๊บเดียวนะครับน้องก็มาไลฟ์นะฮะโอ้โหเป็นยังไงทุกคนมีใครเข้าไปดูน้องไลฟ์บ้างนะครับก็ต้องบอกว่าน่ารักสดใสจริงๆนะครับเรียกได้ว่ามาแบบหน้าสดกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหพอน้องไม่แต่งหน้าแล้วแบบว่าดูเหมือนกับคนละคนใน เอ็ม วี เลยทีเดียวนะครับคือน้องหน้าเด็กแบบตะโกนทุกคนถ้าไม่ถามอายุเนี่ยนึกว่าเด็กแบบสัก สิบเจ็ด สิบแปด ขวบนะฮะน้องหน้าเด็กมากทุกคนแล้วก็หน้าใสกริ้งตากลมโตแบบนี้นะฮะบอกเลยว่าเป็นลุคที่หลายๆคนคิดถึงนะครับน่ารักใจละลายมากมายนะครับซึ่งระหว่างไลฟ์ไปเนี่ยก็มีโรซาเลียโทรเข้ามาด้วยนะครับโอ้โหสนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับแล้วก็น้องก็มาเล่านู่นเล่านี่เล่านั่นนะครับมีการบอกว่าเดี๋ยวจะมีในส่วนของเบื้องหลังนู่นนี่นั่นเนี่ยออกมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกนะครับเป็นไงเพลินจริงๆนะฮะเพลินตามากมายแล้วก็รอติดตามเบื้องหลังเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งน้องถามถึงสีผมด้วยนะครับเออน้องก็ถามว่าจะทำผมสีอะไรต่อไปดีนะฮะบางคนก็บอกว่าสีทองสีนั่นสีนี่น้องก็บอกว่าเอ๊ะมันจะโอเคเหรอนู่นนี่นั่นนะฮะซึ่งแอดกิฟเขาก็เข้าไปตอบน้องด้วยนะครับทุกคนเมื่อกี้โทรสายตรงมาเลยบอกว่าพรั่งพรูมากที่น้องอ่านคอมเมนต์นะฮะโอ้อิจฉาเขาจริงๆเออยังไงกันครับเนี่ยมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะฮะก็ต้องบอกว่าการมาไลฟ์ของน้องนี่ทำให้จิตใจนี่มันแบบว่าเบิกบานมากมายนะครับตอนแรกรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เพลียๆง่วงนอนท้อๆยังไงบอกไม่ถูกนะฮะพอได้เห็นน้องมาไลฟ์แล้วโอ้โห ยิ้มแย้มออกมาเลยทีเดียวนะครับเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ น่ารักจริงๆคือแล้วแบบเสียงของน้องทุกคนนึกออกไหมโอ้โหเสียงเล็กตะมุตะมินะฮะคือฟังเสียงน้องแล้วแบบมันกระชุ่มกระชวยมากมายทุกคนเหมือนแบบเออน้องเหมือนเด็กจริงๆนะไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีนะครับความน่ารักความเป็นเด็กของน้องเนี่ยมันก็ยังเด่นชัดเหมือนเดิมจริงๆนะฮะชอบจริงๆกับลิซ่าอารมณ์แบบนี้นะฮะดูแล้วแบบว่ามันดีต่อใจอะนะคลิปนี้แอดไปก่อนนะครับแวะมาแป๊บเดียวก็อย่าลืมสตรีมมิ่งเพลงของน้องทุกช่องทางด้วยนะครับใครอยู่บ้านก็ดู YouTube ก็ดีนะฮะจะได้ดู เอ็ม วี ไปด้วยเพราะว่า เอ็ม วี ดีมากมายนะฮะส่วนใครขับรถดู เอ็ม วี อาจจะอันตรายเนาะก็เปิดใน Spotify ได้นะครับช่วยกันสตรีมมิ่งยอดจะได้สูงๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพลงดีๆแบบนี้ เอ็ม วี คุณภาพแบบนี้แนะนำเลยฮะมีเวลาก็นั่งดูได้เลยนะครับรับประกันว่าไม่เสียเวลาคุ้มค่าทุกนาทีแอดไปก่อนสวัสดีครับ